สบายดีพี่น้องสบายดีเอซทุกคนพี่นอ้องหืมหยาพี่น้องหย่าสมักระโดดแทน้องหย่าพี่น้องอยดดหอย่าพี่ออ้ายไ,ไหยออะไรดำแลวกับฝนตามมากเป็นจากสี่แล้วพี่น้องตามโชคงม็มีฝนแต่ก็เป็นยังพี่น้องแล้วคอยลกเอ้า แต่โลกขั้นบลูแกมันย้ำเขาพี่น้องเลยมาเบิ่งซองเสียวส่วนป,ปานคันนาพี่น้องลงมาหลอเบินเขานำบอลงามบอลขีรายพลกันฮนะคืออะไรฮะกระดัมป้าทุนน,า,นาไปเนาะนะนี่มันนานาไข่เหรอ,อทงบ้านให้เดยกระดัห่างกว่าพี่น้องใกล้หน่อก,กระดัมทงใหญ่เจ้านะกระดัมถี่ ป้าเท่า้าใหญ่สองใหญ่ะะนะคะเนาะหย่านี่มีสีหาไหา้เนาะหย่านี่หาหกเจ็ดไห้เออเบิดถงเนี่ยมันเป็นไงกัเห็นอยู่ป้า,าใหญ่ใหญ่พี่เนาะมีแต่หง่ะ แต่มาทิ้นวีหน่อยอยู่ไหนที่ไหนเหรอว,วะไม่รับปองนี่แหละกันพ้นตกเลยพ้นตกแล้วมันขาด ติดผากแต่บอกมันเหลืองๆนี่เป็ดนดอนเป็นดอนไป พยายามไปเบิ่งทงนั่นพี่น้องทงทงที่ยนไปเบิ่งทงที่สามปุ๊ขามไปเห็นอะไรพี่น้องไปบาได้ใกล้ดอกใกล้ไหนึ่งพี่น้องทงซองหยาโล่รอมาวันนี้นี่พ่นมาท่านเล่งเจอได้นี่ยพอเสี่ยวเล่งกับขาดนี่แท้นี่แช่บอลมันเสาะเสแฉนี่มันไปเวัด สะาดแล้วเจ้าเอ้ยืฮพ้นตกมากแล้วมก็ไปขี้เก่าเอาปากกักๆแล้วจนเป็นว่าแถวาาใหญ่ๆแถวพันตัวนะเป็นว่าเลิกความเลิกถึงชุดเพียงแอลแค่มันมา,ขา,ขากขัก ไปอีกวเนน่ยใช่นี่นี่แล้วหลอเดียวนะครับมเห็นปองนี่็แ่งไงก็เลยหลอเดียวหลด้าไปท่าดรำเลยเอาห้องผนนินผเท่าวค่ะจงไปปั่นเขา จะมีปลาลงอยู่บนอบปีน,นี่พี่น้องเอ้ยดีมีพายภาพเลยมองเสียวปั่นขนาดเหรอ่อบนเขาเลยพี่น้อง วันอังคารมือนในวันถีดมือนวันจันทร์วันอังคารชาละวยกับพัวกระกาพี่น้องวันอังคารขา้าวกระกาบ้านพี่น้องเลยและแล้วค่อยมาใหม่พี่น้อง แนมเกิดไปพี่น้องผูวยัยเงิงยูกยิซูซิพี่น้องผูวยู่ซ่านผูวใกล้ใกล้ใกล้อื้ออยู่แดงไฟครบจะมาไายตายแทะพาพี่น้องมาหล่อส้มเขาพี่น้อง หลังจากที่ลงลิปไปมเมื่อเส้านะพี่น้องก็มีพ่อแม่พี่น้องอฟซีเปินก็นมาคอมเมนต์เนาะเรื่อง้องอีนาาพี่น้องก็บ,บ่ได้ว่าอันนั้นนะพี่น้องแต่ว่านะแบบว่าถึงเวลาเขาก็ไปคือเก่ากับแมนพี่น้องถึงเวลาเขาก็ไปคือเกา่าแต่ว่าตอนนี้ตะกี้เขาก็เขาเสาียบบัสหายเดยพี่น้องขอเขาเสียบบัรเลยซัมมโนุครัวนะมันอยู่พุ่นอยู่บานน้ำเขาลูกไผ่ยังเง้งพี่น้อง ยู่นัามันลูกไผ่ย,ยังเงิงอยู่นัานพูดแหละอยู่บ้านพูดแหละพี่น้องลให้ให้แม่น,น้องอี้เขาฝากมาให้เพื่อจะห้เขาเล่นเทีไห้ยดีพี่น้องแต่บาดน,นี้ทั้งนั้นบ่ได้ฝากสมานุขวัวมาบ่ได้ฝากสมานุขวัวมาหายกับโบจักน่ะเออพี่น้องเขาเนาะตัวนี้ก็ดีแล้วสมานุขวัวน่ะบ่ท่านฝากมาแล้วก็เลยบ่ได้เิหารพี่น้องความหมอายแถวสื่อสารอาาอ,อกไปน่ะบอมเบนวาเอ็กซ์ซีไลายคนก็บอกว่าให้เขาเอาไปโลดนะครับเอาไปลด แต่ขมม้อมาที่ทางสื่อสารออกไปนะมัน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 เป็นแบบซี่พี่น้องในทั้งวลาจาังได้ก็ต้องเขาเขาก็าาต้องเอาไปอยู่แล้วเพผัวลูกเขาแต่ว่าตอนนี้นะเขาบ้านเห็ดบ้านเห็ดเบอร์ห้ก็อยู่น้ำเฮาซะก่อนพี่น้องเออแตงซี่ะนะพี่น้องบางคนก็นสิบอกเขาใจว่ามาดึงมาจองลูกเขาไว้เห็นยังสันซีนูน่นนี่นั่นเนาะมันบอกมันบเหมือนดึงเหมือนจองแล้วนะพี่น้อง แต่ว่าเขาบอกท่านฝากสมโนครัวมาแล้วก็มีเงื่องกับชิวากันครับแม่น้องอี้ยอะไรว่ามันก็บุฟฝากมากลลวก็บกบต้องเฮตดแล้วก็บัดมาอยู่บัานอยู่สองก็จังเอามาอยู่น้ำนะพี่น้องอยู่พี่กรอยู่น้องชิว่าสกอรกลับมาอยู่เพื่อนอยู่ซานเจ้าของแล้วจังเอามาอยู่ก็แค่นั้นพี่น้องเลยบ่ได้มีอย่างไรเขาแจ้งกันสนสันเนาะมาอยู่พร้อมหนา้าพร้อมตากนัน จังเอามาอยู่ตอนนี้กะให้หำม,มันเฮียนอยู่นี่สะกอนมันหาม,มันเฮียนอยู่น้ำพาสะกอนมันก็นอยู่จะหน้อยจนถานน่าวใหญ่ฮะนะพอกระแม่ก็วินาทีหางเงินแล้วก็หางเงินต่อไปหางเงินมาสางเนือ้อสางตัวให้เทินเห็ดซานให้มันเพียบมันพนะร้อมเนาะบะล่าบะลุ่ยก็ให้มันมีพออยู่พอกินแล้วกะจังเมาส์ไปอยู่น่ำซัมนี่จ้ะพี่น้อง กับพอดีครับอีหน่อยมันใหญ่ขึ้นกว่านี้กนเอาไปน้ากับพ่อได้ซอยเห็นงอห็นงานมันห็นงานมันใหญ่อาอยุชิบสามิปสี่ปีก็โอเคและห็นงานก็นได้เลยแหละพอได้ซอยพ่อซอยแม่แหละ,ะจะเอาไปก็ไดนะพี่น้องพอได้มันก็เคยอยู่นี่อยู่แล้วแค่นั้นพี่น้องบม่มียางลายที่สื่อสารออกไป ก็จะน่าก็ต้องยอมหลับในจุด,จดๆนี้อยู่แล้วว่าลูกเขาเขาต้องเอาไปมือมือนี่กับมือหนาะจ้ะทุกอย่างมีเวลาของมันจ้ะแค่นี้พี่น้องจบค่ะมันมือเลวกันมันมือไปแล้วกับจงจะว่ากันใหม่เมื่มอเท่านั้นเนาะพี่น้อง

บ่ถอดหางไก่ขึ้นบ่ล่ะหญาก็เกิดมาพร้อมอีกนี่โอ้ล้จังลก